สวัสดีครับ FC แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมยอดวันเก่าๆก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปดูไปชมนนทิยากับแม่น้องนาดา มาถามเด็กน้องมิวกี้ที่จับสลากไว้แต่สองมือก่อนนะครับ ชุดหนึ่งชุดสองใบหนึ่งกับ ดึงออกให้นะครับสอง ชุดหนึ่งสองใบหนึ่งกับเมื่อกิ้มให้นะครับสิเป็นไหนก็ตามไปดูไปชมนำกันนะครับ เอามาแล้วกันนะกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เพื่อที่จับได้ตัวใดก็ตามไป ดูไปชมนำกันนะครับ ตามผมมานะครับ มีหุ่นมากล้องมากล้องแล้ว
มิวงวดที่ผ่านมานี่เพิ่นจับลอตเตอรี่ให้008นะคะ
ยิ้มหวาน
แล้วก็ อีกตัวหนึงมันหยังก็พ่อใหญ่
สาม
308บ่
308
มันออก 408 สรุปว่าถูก2ใบ
408 ถือของใบ
008เลขท้าย3ตัวล่าง
กันแม่น
มาตามลายมือแล้ว
408กันถึง
ได้4ใบมันละ
สี่ใบ
มื้อนั้นลอตเตอรี่มานี่
ไหน
เต็มแผงอยู่
ชาบชาบ
จะ จับเลย
ชาบชาบ
อายุเพิ่นบ่แม่นวันที่27นี่บ่
ยังว่า
มื้อนี้วันที่อะไร
26แล้วมั้ง
26
26มื้ออื่นนี่ก็วันเกิดเพิ่นเด้อพี่
26
เนี่ย
น้อง
วันเกิดอะพี่น้องเลย
จะครบ1ขวบนะคะน้องมิวกี้ พรุ่งนี้วันที่27เกิดวันที่27กันยายน
เต็ดมัน
จะครบ1ขวบนะคะ
เอาพาดไปบันยายังมา
สรุปว่างวดนี้จับแล้วมันบ่
จับแล้วมือนั่นก็อยู่นี่แต่ว่าข้าต่อยคลิปก็เลยบ่ได้ไทย
บ่ได้ถ่าย
บ่ได้ตั้งกล้องบ่ได้ช็อตเด็ดๆเลยเจ้านี่โอ้ยว่ามันมืออาชีพเจ้านี่
ไทย บ่ได้ตั้งกล้องไหม บ่แล้ว มันก็จับข้าวเดียวนึงเนาะ
พ่อใหญ่
อืม
ต่อยคลิปบ่ทันแล้วอยู่เนาะ
คนรอทั้งประเทศพ่อใหญ่เฝ้าอยู่ตั้งกล้องบ่
แต่ของบ่ทัน
ไม่ผ่าน เงินข่อยตนก้อนหมูเลย
อัน
จับให้ตัวได้บ่หนึ่งงวดนี่
ใจใจใจ
มันเป็นจังซั่นที่มื้อนี่มันพอได้เข้ามามันก็ว่าลงมากมันจับเลยดิมันดึงเอานั่นล่ะดึงเอาอัน ใช่ล่ะ นี่600นี่
ดึง
อืม
เอา2ใบ
เออมันก็ดึงสิมันเป็นนั่น
เลขชุด
เลขชุดนั่นนี่
อืม
600
บาดนี้พอจับแล้วพ่อใหญ่ก็เรียกว่า จับให้พ่อใหญ่นี่ มันเลยมือไปจิ้มดิ
มันจิ้ม
เอามือจิ้มเอา
มันจิ้ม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 นี่ตัวเดียวนั่น
จ้าจ้า
นี่จิ้มตัวนี้
จับ600
เออ
จับ600พี่น้อง ชื่อเห็นบ่ จับ600จับจริงๆนี่600
600แล้วก็
เดี๋ยวสิเอาสิเนาะแป้งเนาะ มันบ่เห็นนะเดี๋ยว
เอาจากไหนบ่เห็น
บ่เห็นเลยติ
บ่เห็นที่ละกล้องรถจะเป็นหยัง บ่จับเลยนะ
913600เพิ่นจับให้เดี๋ยวสิเขียนใส่กระดาษให้แล้ว913600แล้วเพิ่นเอามือจิ้มตัวใดพ่อใหญ่
ที่เพิ่นจิ้มตัวนี้ บอกว่ากินพ่อใหญ่นี่ล่ะเอาพ่อใหญ่นี่มันกิมกิมกิมเลยดิ
เพิ่นจิ้มให้
อืม
913600 นะคะ
239 383นี่เพิ่นเอามือจิ้ม
มือกิมเลยกิมหลายเที่ยดิ
อันนี้เป็นดึงออกมาเด้อพี่น้อง
กิมตัวเดียวเลยหลายๆใบมันกิมตัวเดียว ก็เลยดึงเอา
จีจีมือจีมือจี
เดี๋ยว เอามือจิ้ม
มือจีเอามือจี
เดี๋ยวสิลอก
อันนี้
ก็เพิ่นสิกิมกับท่านเขาสิไปก่อนก็เลยอัน
เพิ่นเอามือจิ้มเด้อพี่น้องเด้อ
บอกเขาอัน
นี่เพิ่นเอามือจิ้มเด้อพี่น้องเด้อ
จะได้เลขพระอาจารย์พิจารณาแม่เลข 65แม่
239 383นะคะ
พอดีก็มีพอดีก็เลย
จ้ะสิลอกคนจังสิง่ายค่ะ
ใช้ใช้ ใช้ใช้ตัวได้จะออกวิตัวจะออกมา
อายุขวบ1 ขวบนะ ที่ว่าเพิ่นอยากเว้า
เอ
239 383
383ก็จิ้มเลยเด้จิ้มได้เที่ยดิ
อันนี้จับ อันนี้จับให้อันนี้จิ้มให้
จิ้มให้ แต่ทั้งเสียมันเปลี่ยนโศกเนาะ
บาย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 รู้จักบายบายอีกเอ้ย
เที่ยให้โศก
โอ้โหคือหยัง
จักบายบาย
เอ้า
เนาะ
จะอธิบายตัวเลข
ได้แล้วมันบ่ แป้งได้หรือบ่
ได้แล้วจ้ะ
แป้ง
ต้องแบบนี้อันยังชัดเจนเว้าให้ได้ชั่วโมงหนึ่งก็ได้ แต่ว่ามีตัวคนประกอบ น้องมิวกี้ สรุปเด้อพี่น้อง นะคะ
ยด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 บ่ต้องใบบ่ต้องใบบ่ต้องใบ มันเบิ่งเบิ่งบ่เฮ็ดนั่นเห็นบ่
เพิ่นจับให้ตัวน้องมิวกี้จับให้ในงวดวันที่1 ตุลาคม 2567งวดที่ผ่านมาจับให้8008เลขออก3ตัวท้าย008งวดนี้จับให้
จ้า
913 600แล้วที่จิ้มให้หรือซี่ให้นี่คือ239 383นะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลพ่อแม่พี่น้อง FC หาได้เด้อค่ะเพราะว่าตอนนี้
เพิ่มสี่
คิดว่าน่าจะหาได้เลขคล้ายๆกันนะคะ เพื่อเป็น3ตัวหน้า3ตัวหลังนะคะเขาก็ไม่รู้ว่าจะเป็นรางวัลใดตอนที่เพิ่นเป็นเด็กน้อยน้อยอยู่ตั้งแต่อายุ 3-4 เดือนเพิ่นเคยจับปิงปองก็ถูก2งวดซ้อนนะคะหลังจากนั้นบ่ค่อยถูกนนทิยาก็บ่ให้จับ
นี่ใจ
เพิ่งจะมาจับสลากกินแบ่งนี่แหละถูก3ตัวท้าย008นะคะ
หวานขนาดเลย
บ่แม่นสี่เด้กิ้มเลยเด้มือกิ้ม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 หลายเที่ยเด้
อืม น้องเมลกี้นะคะ
ตัว
ก็เว้า2ประโยคแปลภาษาลาววันละคำแม่นแหม
เออ
คนไทยอาจจะว่าจิ้มแต่ว่าคนอีสานอาจจะว่าซี่นั่นแหม
สี่สี่สี่
ภาษาลาววันละคำแหมพ่อใหญ่แต่ว่าจับให้จริงๆดึงพวดขึ้นมาคือ 600แม่นบ่
เออ เออแม่น
งวดที่ผ่านมานี่ดึงขึ้นมาคือ
913600 เอาไอเทเอาตัวออกตัวไหนอะ
008 นนทิยาก็อยู่ในเหตุการณ์แต่ว่างวดนี้บ่ได้อยู่น้ำเพิ่น
ไหนออกตัวไหนจี้จี้ จี้จี้จี้ก่อน ไหนตัวไหนจะออกจี้จี้
ชี้เลยชี้เลย
อ่ะจี้จี้ ไหนจี้ตัวไหนอ่ะจี้จี้เร็ว
เฮ้ยเด็กหน่อยยังพี่น้องอายุ1
สี่แล้ว
ขวบนะคะ
จะเอ๋
แต่เขาเพิ่นตัวใหญ่
เออ ยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานให้ FC ก่อนเร็ว
สี่กันนะตอนได้สิออกกันสี่กันนะในนี่มีตัวใด
ไอ้ชี้ให้แม่แป้งดูดิลูก
สี่เลย กิมเลย
มันก็ชี้มือกระแดกระแดนี่พี่น้อง
เพิ่นบ่คือลอตเตอรี่เนาะเน้นเป็นเขียนเนาะ
มันคือ
มือชี้โอ้
เอากิมมาแล้ว
ชี้จามแปดด้วยจ้า
จิ้มตัวใด
กิม83
แปดชามด้วยจ้า
83
83นานมายายว่องให้เด้อ
จับสองเที่ยแล้วดิ
จิ้มแปดจิ้มแปดชาม
83
เด้อพี่น้องเด้
ยิ้มหวานเลยออกผ้าออกแปดชามยิ้มหวาน
อ
เออ
ว้าย
เออ
นี่ไม่ขายเขาซื้อนะเจ้า
ขายเขายังไงผัวรักเขาไปขายหรือมาเว้น
หัว ขายเขาเร็ว
ภาคหลายไปหาเฮ็ดแตะคลิปมาเฮียนหยังเขารักเขาไปขายแล้ว
เนาะ เจ๊นะ
เมื่อไรติ
แปรเบิดโลก
โอ้ยจะกินเสร็จละ
ได้ลอยหนึ่งใครเขาได้ลอยหนึ่ง
ว้า
เนาะยิ้มหวานได้ว่าไอ้ชัยโยทำไงชัยโยชัยโยทำไงฮะ
สรุปเด้อพี่น้องน้องมิวกี้เพิ่น
เฮ้ย ยิ้มหวานคักแต่ว่า
เอามือสี่มาหามัน483มันบ่
เออ
จ้ามือจี 83
เพิ่นจับสลากกินแบ่งรัฐบาลจับ913600แล้วเพิ่นเอามือซี่หรือเอามือจิ้มให้พอยอดว่อนนี่239383นะคะ
ดูแต่
เมื่อกี้นะแม่น้องระดาถามว่าเลขจะออกตัวใดซี่ทุกเพิ่นซี่83นะคะเขาก็เลยวงกลมให้83ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
อืม ออกไหม ออกชามแปดไหม
มันยิ้มดีๆนะ
ออกไหมออกแปดชามไหม
นี่น่าญาติไหมน้องเทียนไฮโซ
ก็บ่รู้
เห็นจ้ะ
หลานหน่อยไฮโซ
เพิ่นเคยให้สองงวดซ้อนจับปิงปองเดี๋ยวนี้บ่ให้จับปิง
อืม เออ เออเออ
เดี๋ยวนี้บ่จับให้ปิงปองแล้ว
คึกคักขนาดเลยโอ้ยคนเด็กน้อยจะขวบหนึ่งแล้วตัวเนี่ย เออจีหน้าเราก็จีอันเก่าเห็นบอกพี่น้องแล้วเราก็จีแต่ตัวเออ
ให้แต่สี่แต่ 83ให้ FC โชคดีนำเด้อจะได้ซอยคานมนะลูกเด้อ
เราก็จี เราก็จี เป็นเพิด
จ้าไม่ละจ้า
ยิ้มหวานก่อนถ้าถูกเลขอ่ะ
กินนมเปลืองเปลืองเออ
เออป้าเออคนเออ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 
เอามาของยายเสียขาดเด้อลูก
เออเออเนาะ
โอ้ย
ให้ยิ้มหวานดูยิ้มหวานให้ FC ดูลูก ให้เลขจะออกไหมงวดนี้ถูกไหมถูกชามถูกไหมแปดชามถูกไหม ยิ้มหวาน
ถูกจ้าไหม
ยิ้มหวานก่อนนะถูกยิ้มหวาน
ให้ FC โชคดีนำเด้อน้องมิว
ยิ้มเป็นไหม ยิ้มหวานก่อน
ให้ FC โชคดีรวยยกช่องเลยเด้อ
ชัยโยยังไงชัยโย
อาใจโยกอ่ะ
อยากว่าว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 ไอ้ดังเอ้ยแต่อยากว่าว
อยากเอา
มื้อนี้ มื้ออื่นพรุ่งนี้วันที่27 วันเกิดเพิ่นวันเกิดเพิ่นวันที่ 27
เออเออจือจือ เออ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  มันเกิดอีลาติบืนลูกดิ
เออ
เออ
วันเกิดวันที่27 เดือนกันยา1
อีลาจะขวบ
ขวบ
เออ เออ
1 ขวบ <laughs> ให้ FC โชคดีนำเด้องวดว่างหันเพิ่นเบิ่งเพิ่นบ่ซื้อเพราะว่างวดแรกมาเพิ่นบ่เคยดึงสลากกินแบ่งให้ดึงงวดแรก
เฮ้ย อืมเออ
ดึงออกมาได้จังใดที่แรกเพิ่นก็เบิ่งงงๆดิตั้งกล้องท่านอยู่เฮ็ดหน้างงๆ
อืม
ปล่อยลงรู้สึกว่าจะคลิปนั้นจะ5 นาทีนะปล่อยลงเลยงวดที่ผ่านมาเนี่ย
น้อย ก็เออนะเฮ้ยปาจีฉีกเลยเออ
ดูดิ
เออ
เออ
เนาะ
อยากเว้านำเพราะอยากเว้าเป็น
ให้ FC สวัสดีนำเด้อ
ลาไปใช้มา ลาไปเที่ยวใช้มาลูก
พยายาม
อืม
อย่าถ่ายต่ำเด้อเพราะว่าบางทีมันยกแขนยกขา
จ้า
ถ่ายสูงๆไว้ให้เห็นแค่ครึ่งตัว
จ้า ยิ้มหวาน ดื้อสั่งได้พี่น้องเลย
ยิ้ม
เฮ้ย
เด็กน้อยเนาะ
คันอยู่นำพ่อใหญ่อยู่จั่งใดก็ได้
ป้าคือมัดหลายเขาแท้วะ ฮะ ผู้ใดมัดจุกให้วะน้องมิว
เฮ้ย
ให้ FC โชคดีน้ำเด้อผู้ใดมัดผมจุกให้วะ
อู้อารมณ์ดีขนาดเลยเนี่ย
ถ่ายง่ายถ่ายเด็กน้อยมีคนอุ้มเลย
อืม
เฮ้ยสอนยิ้มอยู่ได้มา
สรุปอีกรอบว่านอนนี่เนาะ สรุปอีกรอบน้องมิวกี้จับสลากกินแบ่งนะคะจับให้913600นะคะ แล้วก็เอามือสี่นี่เป็น239 383 เดี๋ยวให้เพิ่น
จ้า
สี่แล้วสี่อีกก็สี่แต่83นะคะเข้าก็เลยวงกลมให้83ทั้งหมดทั้งมวลเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
จ้า จ้า
ใช่บ่ใช่ก็บ่มีผู้ใดรู้เด้อ นะคะ
เออเลี้ยวแล้ว
แค่โชครอบสองเนาะเออ
FC โชคดีนำเด้อจะได้ค่านมเด้อ ให้ FC โชคดีผู้ละใบสองใบเด้อลูกเด้อ
หาแม่เป็นมัดมัด
มีหน้าย่านเบิ่งลางเที่ยเป็นโชค
มิว
เออ
เป็นลาภอีกเนาะ
นะพยักหน้า
แม่นจ้ะ หาเป็นมัดมัด เด้อ ไปใช่กับตายเด้ยิ้มปานนี้เนาะ
มี แต่คน
เออพุ่นน่ะเออพุ่นน่ะเออ
ตามน้องมิวให้หน่อย
ไปใช่กับตายนี่เนาะเนาะ เออ
เป็น
เอ้ย
ให้โชคให้มานเด้อ
ช่วย
ครับก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ ที่นนทิยา ได้สารุปเลขของ น้องมิวกี้นะครับ ที่จับสลากให้นะครับ สำหรับผมใส่คลิปนี้สุดที่เพียงเท่านี้พบกันอีกคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ